ก็สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บเห็ดครับ เดินมาตั้งไกลได้แค่นี้นะครับ กว่าจะเจอแต่ละดอกครับ วันนี้หายากหน่อยนะครับ แต่ดอกนี้ดอกใหญ่จริงครับ โอ้ย แตกเลย บานใหญ่เกินนะครับ ก็จะหากันไปเรื่อยๆ ครับ ชมว่าวันนี้จะหมานเห็ดแค่ไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละวันในการหานะครับ วันนี้เดินมาไกลมากแล้วนะครับ ค่อยมาเจอครับ เจอห่างๆ ทีละดอกสองดอก แต่นานหน่อยกว่าจะได้เจอแต่ละดอกนะครับ ก็รอชมไปเรื่อยๆ ครับ ว่าจะเจอเป็นหมู่หรือไม่ หรือว่าจะเจอทีละดอกสองดอกนะครับ ก็ค่อยหาไปเรื่อยครับ ต่อไปครับ เมื่อกี้ก็เจอเห็ดระโงกดอกหนึ่งนะครับ สวยๆ ครับ บานๆ ครับ เดินมาอีกหน่อยก็เจอเห็ดก่อนะครับ สวยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้เห็ดหน้าขาวนะครับ โอ้ จะแก่สักหน่อย บานสักหน่อยแล้วแหละ แต่ก็พอกินได้ครับ เราหากินครับ เราไม่หาขาย ไปครับ ไปเรื่อยครับ ดูครับ ดอกนี้ ถ้าเดินไม่ถูกทางจริงหาไม่เจอนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ ดูสภาพครับ โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยครับ แต่สวยอยู่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ต่อไปครับ ดูแต่ละที่กว่าจะเจอได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ ไม่มีดินด้วยครับ สวยเลยครับ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ต่อไปครับ ครับ กว่าจะเจอนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่นะครับ ครับ สวยครับ นี่ครับ อันนี้มีสามดอกนะครับ ครับ มีสามดอก นี่มีสองดอกครับ ครับ เหลืองๆ สวยๆ กันเลยครับ ครับ ดอกเล็กไปหน่อย เมื่อกี้ก็ได้ดอกใหญ่มาดอกหนึ่งนะครับ เอ้ย นี่ครับ สองดอกนี่ครับ ระโงกเหลืองนะครับ ไปเรื่อยครับ ชมกันต่อไปครับ ครับ ดอกหนึ่งสวยๆ เลยครับ ครับ กว่าจะเจอแต่ละดอกนะครับ สวยๆ อย่างนี้นะครับ เดินขาลากครับ นี่ครับ โอ้โห มีสวยให้เราได้สองดอกสามดอกอยู่ครับ โอ้ย ขาหัก นี่ครับ สวยๆ เลยครับ ไปครับ ไปเรื่อยครับ ครับ ที่อยู่เห็ดระโงก เห็ดดอกนี้ครับ เดินมาเจอจนได้นะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ อยู่ครับ ไปเรื่อยครับ เอา หักซะแล้ว <laughs> ขาหักซะแล้ว ไปครับ ไปเรื่อยครับ ดอกนี้ครับ ขึ้นเป็นแปลนสวยๆ เลยครับ โล่งๆ <laughs> เราก็ได้เจอของโล่งๆ ครับ แบบนี้ครับ ดีไม่ดีอาจจะเดินเหยียบด้วยซ้ำไปเมื่อกี้นี้ครับ สวยๆ ครับ ไปครับ นี่ครับ ดอกโล่งๆ ครับ สวยๆ ครับ ครับ มีดอกสวยๆ อย่างนี้ก็สุดยอดเลยแล้วครับ ตรงนี้น่าจะมีอีกดอกหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่เห็ดระโงกนะครับ เป็นเห็ดนาแล ว่าซั่นพระเจ้าว่า เห็ดนาแลดอกงามๆ สวยๆ ครับพี่น้อง ไปครับ ผมต่อไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เจอกันอีกแล้วครับ เห็ดขาวนะครับ นี่มาฝั่งนี้ เอาเห็ดขาว โอ้ ไข่เห็ดระโงกก่อนครับ มีไข่ครับ ไข่ที่สวยเลยครับ นี่ครับ ไข่ปลาเอฟ แล้วก็มีดอกตูมๆ สามดอกนะครับ สวยๆ เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ ชมกันต่อไปครับ ไปเรื่อยครับ โอ้ ดูเห็ดไข่ดอกนี้ครับ นี่ครับ ถ้ามาฝั่งนี้ไม่เห็นเลยนะครับนี่ มาจากฝั่งโน้นนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ โอ้ ติดใบตองซะจนเลยครับ แต่ก็สวยอยู่ครับ ได้อยู่ สวยเลยครับ ไปครับ ไปต่อครับ โอ้ครับ ดูดอกนี้ครับ ตั้งตระหง่านเลยครับ สวยเลยครับ โล่งๆ เลยครับ ไม่มีอะไรปก ไม่มีอะไรบังเลยครับ เกือบจะมองไม่เห็นนะครับ ที่ขาสวยๆ ก็เอาครับ สุดยอดครับ ได้แค่นี้แล้วครับ เดินมาเมื่อกี้นะครับ ถ่ายไม่ได้ครับ บางที่มันชันเกินครับ ก็หลบไปเรื่อยครับ เดินมาเจอดอกที่สวยพอดีครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ดอกที่สวยเลยครับ สองดอกนะครับ ครับ สวยกันเลยครับ ว่ากันไปครับ จัดไปครับ ไปเลยครับ ได้ดอกสวยแล้วครับ สุดยอด โอ้ เหลืองสองดอกครับ สวยๆ เลยครับ สวย อันนี้เห็ดรวมแต่ระโงกอาจจะมีให้ดูนิดหน่อยนะครับ ครับ สวยๆเลยครับ ไปครับ นี่ครับ สวยเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เห็ดขาวเห็ดดินนะครับ สุดยอดสวยๆเลยครับ ไปครับ ดูครับ แดดๆนะครับ เห็ดกับใบไม้เหมือนกันมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็ดนะครับนี่ นี่ดอกตุ่มๆสวยๆเลยครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ กว่าจะเห็นกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เก็บเห็ดแดดร้อนครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ เริ่มสายแล้ว คนกำลังเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ ไปครับ ไปชมกันเรื่อยๆครับ ปวกกันดอกหนึ่งครับ นี่ครับ สวยๆครับ ขึ้นดอกเดียวเองครับ ครับ ขายาวด้วยครับ สุดยอด สวยๆเลยครับพี่น้อง ไปครับ เราก็มาเจอเห็ดปวกกันอีกแล้วครับ ขึ้นทีละนิดทีละหน่อย โอ้โห เจอเพื่อนกินไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แมงกิ้งกือนะครับ กินไปครับ วันนี้การมาเก็บเห็ดของเราก็ไม่หมานครับ วันนี้พอได้แกงครับ ครับ พอได้แกงครับ วันนี้ก็จะมีเห็ดที่ได้นะครับ เป็นเห็ดรวมนะครับ อันนี้เห็ดปวกนะครับ ขึ้นดอกเดียวนะครับ เห็ดปวกนะครับ อันนี้เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกนะครับ ครับ เห็ดระโงกครับ เห็ดกอก็มีน้อยนิดครับ เห็ดกอครับ ดอกสวยๆครับ เห็ดกอ แล้วก็มีระโงกเหลืองอีกนะครับ วันนี้ก็พอได้นะครับ นี่ครับ เห็ดกอก็พอมีอยู่ครับ เล็กๆนิดเดียวเองครับ วันนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาวครับ อันนี้เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่าน ได้อยู่สองดอกอยู่มั้งนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ วันนี้ แต่งวดหน้าสงสัยคงจะได้เว้นนานหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเห็ดจะได้อยู่ จะออกหรือเปล่านะครับ บางทีคนก็มาเยอะเกิน ก็อย่างว่าครับ มันเป็นการวิธีการหากินหากิน และผมก็มีของแถมครับ เห็ดไม่ได้ก็ลงทุนไปหาหน่อไม้ไร่ครับ ไปมากับกระสอบเล็กๆครับ พอได้ต้มกินนะครับ กับน้ำพริก กับแจ่วครับ กับแจ่วพี่น้อง กับแจ่วกับตำบักหุ่งสุดยอด กับป่นเห็ดไปสั่น สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ก็พอได้เหนื่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสำหรับคนที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับ ตามฤดูกาลของมันนะครับ กับผมนะครับ สุขสันต์ 499 Sanmantee นะครับ ชื่อช่องนะครับ ว่าจะเปลี่ยนอยู่แต่ยังไม่เปลี่ยนดีกว่าครับ ทำไปเรื่อยๆก่อนครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นหาอยู่หากิน หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินนะครับ เพราะนั่นคือวิถีชีวิตของคนอีสาน ของคนบ้านนอก หาไม่ได้ก็กิน หาได้ก็กินนะครับ นี่คือวิถีชีวิต นี่คือวิถีของเขานะครับ ยังหาไม่ได้ก็มีปลาร้าบองในไหนะครับ <laughs> กับพริกป่นอะไรเงี้ย กับต้นหอมอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกที่หาอยู่หากิน หาไม่ได้ก็กิน หาได้ก็กินนะครับ หามา บางวันหาไม่ได้ก็ปลาแดกในไห วันไหนหาได้ก็หาอะไรได้ก็กินอันนั้นครับ ได้กินเห็ดก็กินเห็ด กินหน่อไม้ก็หน่อไม้ ปลาก็คือปลานะครับ บางทีก็หาไม่ได้ก็อาจจะมีมะละกออยู่บนต้น ก็ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ